มหาเศรษฐีรัสเซียที่แม้แต่ปูตินก็ไม่กล้าที่จะยุ่ง ถ้าเราพูดถึงมหาเศรษฐีรัสเซียภาพที่หลายๆคนนึกถึงก็คงจะเป็นกลุ่มที่ร่ำรวยและเติบโตมาพร้อมกับอำนาจรัฐคนที่ทำธุรกิจได้เพราะสนิทสนมกับเครมลินขออธิบายสั้นๆก่อนนะครับว่าเครมลินคือศูนย์กลางอำนาจของรัสเซียก็คือทุกการตัดสินใจต่างๆเนี่ยครับจะอยู่ที่นี่หมดเลยนะและบางคนที่อยู่ได้เพราะเชื่อฟังวลาดิเมียร์ปูตินแต่ทว่าในโลกของความเป็นจริงแล้วก็ยังมีมหาเศรษฐีรัสเซียบางคนที่ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์แบบนั้นและบางคนก็ยังมีอิทธิพลมากพอจนที่เครมลินจำเป็นต้องเลือกซึ่งในคลิปวิดีโอนี้แอดก็จะเล่าเรื่องราวของมหาเศรษฐีที่ไม่ค่อยออกสื่อไม่พูดการเมืองแต่ควบคุมทุกสิ่งที่สำคัญต่อโลกทั้งใบ หากย้อนกลับไปหลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียตรัสเซียได้เข้าสู่ยุคที่ทุกอย่างแปรรูปอย่างรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นโรงงานเหมืองแร่ทรัพยากรธรรมชาติได้ถูกขายในราคาที่ถูกให้กับคนที่เร็วกว่ามหาเศรษฐีรัสเซียรุ่นแรกจำนวนมากเกิดจากการควบคุมน้ำมันก๊าซธนาคารหรือสื่อเป็นต้นแต่ก็ยังมีอีกหลายๆคนที่จบชีวิตทางด้านการเมืองหรือธุรกิจอย่างน่าเศร้าและเมื่ออำนาจรัฐเริ่มกลับมาแข็งแรงอีกครั้งภายใต้การนำของปูตินซึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ยครับถ้าหากใครท้าทายรัฐแบบตรงๆมักจะจบแบบไม่สวยทุกอย่างถูกควบคุมสายสื่อถูกจัดระเบียบกลับมีอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งที่รัฐไม่สามารถควบคุมได้ง่ายๆและอุตสาหกรรมที่ว่านั้นก็คืออาหารเพราะว่าอุตสาหกรรมอาหารนี้เนี่ยครับก็ยังคงเป็นพื้นฐานของมนุษยชาติแต่เบื้องหลังนั่นก็คือปุ๋ยหากไม่มีปุ๋ยสังเคราะห์ผลผลิตทางด้านการเกษตรของโลกจะลดลงทันทีโดยทางด้านนักวิชาการหลายๆคนเนี่ยครับก็ได้มีการประเมินอย่างน้อย สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอาหารที่มนุษย์กินในปัจจุบันเกิดขึ้นได้เพราะปุ๋ยและประเทศที่เป็นผู้เล่นหลักในตลาดปุ๋ยโลกเนี่ยครับก็คือรัสเซียและเมื่อคุณควบคุมปุ๋ยคุณไม่ได้แค่ควบคุมเกษตรกรแต่ควบคุมเสถียรภาพของราคาอาหารทั่วโลกและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของมหาอำนาจที่แม้แต่ปูตินก็ต้องคิดหนักหนึ่งในรายชื่อที่สำคัญที่สุดในโลกของปุ๋ยเนี่ยครับนั่นก็คืออันเดเมลนิเชนโกชายที่แทบไม่ออกสื่อไม่เล่นการเมืองไม่วิจารณ์รัฐบาลแต่เขากลับสร้างอาณาจักรธุรกิจที่ลึกและกว้างอย่างเงียบๆเมลนิเชนโกได้เริ่มต้นจากธุรกิจธนาคารในยุค เก้าสิบ ก่อนที่จะหันไปลงทุนในภาคอุตสาหกรรมหนักเขาไม่ได้เลือกน้ำมันหรือก๊าซเหมือนคนอื่นๆแต่กลับเลือกของที่จำเป็นที่โลกขาดไม่ได้นั่นก็คือปุ๋ยและถ่านหินบริษัทของเขาเนี่ยครับมีชื่อว่ายูโรแคมได้กลายเป็นหนึ่งในผู้ผลิตปุ๋ยรายใหญ่ที่สุดของโลกที่ได้ครอบคลุมทั้งไนโตรเจนฟอสเฟตและโพแทสแต่สิ่งที่ทำให้ยูโรแคมนี่ครับแตกต่างนั่นก็คือการควบคุมห่วงโซ่อุปทานทั้งหมดตั้งแต่เหมืองแร่โรงงานผลิตท่าเรือไปจนถึงการขนส่งทางเรือเมลนิเชนโกไม่ได้พึ่งพารัฐในการส่งออกแต่เขามีโครงสร้างโลจิสติกเป็นของตัวเองและนั่นจึงทำให้เขาไม่จำเป็นต้องง้อใคร และเมื่อสงครามยูเครนได้มีการปะทุขึ้น โลกตะวันตกก็เริ่มใช้มาตรการการคว่ำบาตรอย่างรุนแรง มันจึงทำให้มหาเศรษฐีรัสเซียหลายๆคนเนี่ยครับได้ถูกอายัดทรัพย์ ถูกยึดเรือยอชต์ถูกห้ามเดินทาง แต่สิ่งที่น่าสนใจในเวลานั้นเนี่ยครับก็คือเครมลินเองก็ไม่สามารถปล่อยให้ธุรกิจปุ๋ยหยุดชะงักได้ นั่นก็เป็นเพราะว่าถ้าหากปุ๋ยรัสเซียหายไปจากตลาดโลก โลกต้องเผชิญกับวิกฤตทางด้านอาหารทันที และวิกฤตอาหารก็ไม่ใช่แค่เรื่องของประเทศเดียว มันคือเรื่องของความไม่สงบ การประท้วงและความวุ่นวายภายในภูมิภาค ซึ่งในช่วงเวลานั้นเองเนี่ยครับเมลนิเชนโกก็ได้ตัดสินใจทำในสิ่งที่หลายๆคนไม่ได้ทันตั้งตัว เขาได้ทำการโอนหุ้นหลักออกจากชื่อตัวเองอย่างรวดเร็ว จากนั้นเขาก็ทำการเปลี่ยนโครงสร้างความเป็นเจ้าของ และทำให้สถานะทางด้านกฎหมายและบริษัทซับซ้อนมากขึ้น มันจึงทำให้ความซับซ้อนเหล่านี้นี่ครับจึงทำให้ยากต่อการคว่ำบาตรแบบโดยตรง ผลลัพธ์ก็คือธุรกิจยังเดินต่อไปได้ ปุ๋ยยังคงถูกส่งออก และโลกก็ยังต้องพึ่งพาอาณาจักรที่ชายคนนี้สร้างขึ้นอย่างเงียบๆคำถามก็คือและทำไมปูตินไม่จัดการแบบเดียวกันกับมหาเศรษฐีคนอื่นๆคำตอบไม่ใช่เพราะว่าเมลนิเชนโกมีอำนาจทางด้านการเมืองนะครับ แต่เป็นเพราะว่าอำนาจของเขาอยู่นอกการเมือง ก็คือเขาเนี่ยครับควบคุมในสิ่งที่รัฐเองเนี่ยครับยังต้องพึ่งพา และในเกมอำนาจแบบนี้บางครั้งการไม่ยุ่งคือทางเลือกที่ปลอดภัยที่สุด และนี่ก็เป็นแค่เพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น เพราะว่าเมื่อเรามองลึกลงไปในเครือข่ายธุรกิจแล้ว การหลบเลี่ยงมาตรการคว่ำบาตรและอาณาจักรส่วนตัวที่ใหญ่กว่าหลาย ๆ ประเทศ เราก็จะเห็นว่าโลกใบนี้ไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยการเมืองเพียงอย่างเดียว แต่ถูกขับเคลื่อนด้วยคนที่เราแทบไม่รู้จักเลย แต่ถ้าหากเรามองจากโลกภายนอก มาตรการการคว่ำบาตรของโลกตะวันตก อาจจะดูเหมือนอาวุธที่ทรงพลัง ทรัพย์สินถูกอายัด บัญชีถูกปิด เรือยอชต์ถูกยึด บ้านหรูในยุโรปถูกแช่แข็ง แต่ในโลกของความเป็นจริงแล้ว มาตรการเหล่านี้มีข้อจำกัดสำคัญอยู่ข้อหนึ่ง นั่นก็คือมันไม่สามารถใช้ได้ผลกับสิ่งที่โลกขาดไม่ได้ และปุ๋ยก็คือหนึ่งในนั้น แน่นอนครับว่าประเทศตะวันตกอาจจะไม่ยอมรับในเรื่องนี้ แต่ถ้าปุ๋ยจากรัสเซียหายไป ตลาดโลกจะปั่นป่วนทันที และผลกระทบจะตกอยู่กับประชาชนไม่ใช่นักการเมือง หลังจากปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยครับหลายๆประเทศในแอฟริกา เอเชีย และอเมริกาใต้ เริ่มเผชิญกับปัญหาการขาดแคลนปุ๋ย ราคาพุ่งสูงเกษตรกรจำนวนมาก ลดการเพาะปลูกลง และนี่ก็คือจุดที่อำนาจเงียบของมหาเศรษฐีอย่างเมลนิเชนโกเริ่มแสดงผล เขาไม่จำเป็นต้องออกมาพูด ไม่ต้องขู่ ไม่ต้องเจรจา แต่มันสามารถทำให้คนทั้งโลกต้องประนีประนอมโดยอัตโนมัติ และยังมีอีกสิ่งหนึ่งครับที่หลายๆคนไม่ค่อยรู้นั่นก็คือบริษัทปุ๋ยระดับโลกไม่ได้เป็นแค่โรงงานผลิตสินค้า แต่มันคือเครือข่ายขนาดยักษ์ที่เชื่อมโยงเหมืองแร่ ระบบขนส่ง ท่าเรือ และสัญญาระยะยาวกับรัฐบาลหลายประเทศ เมลนิเชนโกนี่ครับได้สร้างอาณาจักรนี้มานานนะครับก่อนที่โลกจะเข้าสู่ยุคความขัดแย้ง และเมื่อวิกฤตได้มาถึงเขาคือคนที่มีไพ่ในมือมากกว่าที่ใครคิด ในขณะที่มหาเศรษฐีรัสเซียหลายๆคนเนี่ยครับได้ถูกบีบให้กลับเข้าประเทศ ถูกลดบทบาท แถมบางคนก็ยังถูกควบคุมโดยทางภาครัฐ แต่ทว่าเมลนิเชนโกนี่ครับกลับเลือกเส้นทางที่แตกต่างกันออกไป เขาแทบไม่ได้ปรากฏตัวในรัสเซียเลย ไม่แสดงความคิดเห็นทางด้านการเมือง และไม่พยายามเข้าไปมีบทบาทในเกมอำนาจ ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยครับเลือกที่จะอยู่ในตำแหน่งของคนที่รัฐต้องการและไม่อยากแตะเพราะว่าถ้าหากรัฐบาลเนี่ยครับได้เข้าไปควบคุมมากเกินไป ระบบอาจจะสะดุดและผลกระทบอาจจะย้อนกลับมาที่รัฐบาลเอง และหลายคนเนี่ยครับก็อาจจะคิดว่าปูตินคือคนที่ควบคุมทุกอย่างภายในประเทศ แต่ถ้าว่าในความเป็นจริงแล้ว แม้แต่ผู้นำที่ทรงอำนาจที่สุดก็ต้องเลือกสมรภูมิที่จะสู้ การจัดการกับนักการเมืองฝ่ายค้านเป็นเรื่องหนึ่ง การจัดการกับมหาเศรษฐีที่ควบคุมอาหารของโลกเป็นอีกเรื่องหนึ่งโดยสิ้นเชิง เพราะว่าถ้าหากเกมนี้พลาดผลลัพธ์อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องภายในประเทศ แต่มันคือแรงกดดันระดับโลก และนี่ก็คือหนึ่งในเหตุผลที่มาของคำว่าปูตินไม่กล้าที่จะยุ่ง ไม่ได้แปลว่าเขากลัวนะครับ แต่แปลว่าต้นทุนสูงเกินไป ซึ่งในโลกของอำนาจนี่ครับการไม่ลงมือบางครั้งคือการตัดสินใจที่ฉลาดที่สุด เมลนิเชนโกไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่งทางด้านการเมือง เขาไม่ต้องเป็นสมาชิกสภา ไม่ต้องมีช่องทางทีวีเป็นของตัวเอง เพราะว่าอำนาจเขาอยู่ในตัวเลขการส่งออก และอยู่ในความจริงที่ว่าหากเขาหยุดโลกจะรู้สึกทันที และยิ่งไปกว่านั้น อาณาจักรของเขาไม่ได้จำกัดอยู่แค่รัสเซีย เหมืองโรงงานบริษัทลูกกระจายไปในหลายทวีป แถมโครงสร้างความเป็นเจ้าของได้ถูกออกแบบให้ยืดหยุ่นและซับซ้อนพอที่จะปรับตัวตามแรงกดดันทางด้านการเมือง และเมื่อเรามองจากมุมนี้เราก็จะเข้าใจว่าโลกยุคใหม่ไม่ได้ถูกควบคุมโดยกองทัพหรืออาวุธเพียงอย่างเดียว แต่มันได้ถูกควบคุมโดยห่วงโซ่อุปทาน ใครควบคุมต้นน้ำได้ คนนั้นมีอำนาจต่อรอง และเมลนิเชนโกคือหนึ่งในคนที่ควบคุมต้นน้ำได้ แต่เรื่องนี้ก็ยังไม่จบนะครับ เพราะว่านอกจากปุ๋ยแล้วเขาก็ยังควบคุมถ่านหิน พลังงานโลจิสติกในระดับที่สามารถสร้างรัฐเงาเป็นของตัวเองได้ ดังนั้นแล้วคำถามสุดท้ายนี่ครับอาจไม่ใช่เพราะว่าปูตินกลัวเขาหรือไม่ แต่มันคือโลกทั้งใบกลัวการขาดสิ่งที่เขาควบคุมหรือเปล่า เพราะว่าในเกมอำนาจยุคใหม่นี้นี่ครับคนที่น่ากลัวที่สุดอาจไม่ใช่คนที่ถือปืน แต่คือคนที่ถือกุญแจของระบบที่โลกทั้งใบต้องใช้ และนี่ก็คือเรื่องราวของมหาเศรษฐีรัสเซียครับที่แม้แต่ปูตินเนี่ยครับก็ไม่กล้าที่จะยุ่ง เรื่องนี้เนี่ยครับไม่ใช่เป็นเพราะว่าเขาแข็งแกร่งกว่านะครับแต่เป็นเพราะว่าต้นทุนของการยืดหยุ่นนั้นสูงเกินกว่าที่ใครจะรับไหว เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชม พอจะได้ความรู้นิดๆหน่อยๆจากเรื่องนี้กันบ้างหรือเปล่าครับ แล้วถ้าหากเห็นว่าคลิปนี้เนี่ยครับมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแสดงความคิดเห็น เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ